สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ iPad นะคะ เครื่องนี้เป็น iPad Pro สิบเอ็ด นะคะ อ่าซึ่งตัวชาร์จเนี่ยมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จไปเนี่ย เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงเข้านะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเดิมนะคะของตัวเครื่องนะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ อ่า อันนี้ได้ทำการแกะออกมาแล้วนะคะ แล้วก็เปลี่ยนตัวชาร์จใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวชาร์จใหม่เนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ จะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ นี่ นี่นะคะ ตอนมาเนี่ยเปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ อ่า ตอนนี้เปลี่ยนตัวชาร์จใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ลองชาร์จดูนะคะ อ่า นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชาร์จเข้า หนึ่งจุดสี่ นะคะ อันนี้ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดก็ชาร์จเข้าเลยนะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปตัวชาร์จก็จะแน่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองอีกฝั่งนึงนะคะ อ่า อันนี้ชาร์จเข้านะคะ ชาร์จเข้าทั้งสองด้านเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราไม่ต้องไปขยับขยับหรือว่าบิดบิดก็สามารถชาร์จเข้านะคะ ตัวเก่าเนี่ย มันชาร์จไม่เข้าเลยนะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะชาร์จเข้านะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เปลี่ยนตัวชาร์จของ iPad Pro สิบเอ็ด นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ